เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าในโลกนี้มีสองสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน อย่างเช่นมีสีขาวและสีดำ การอวยพรและคำแช่งสาป ความดีและความชั่ว ดังนั้น ในเมื่อมีสิ่งที่ชั่วคราว ย่อมต้องมีสิ่งที่ถาวรนิรันดร์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่นิรันดร์เป็นพระเจ้าของทุกสรรพสิ่ง พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ฤทธานุภาพของพระองค์มีมากกว่าทุกสิ่ง พระองค์ทรงสร้างท้องฟ้าและโลกและทุกสิ่งในนั้น เมื่อเรามองดูทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ก็อัศจรรย์นัก ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นดี สำแดงถึงความยิ่งใหญ่ ความดีงามและฤทธานุภาพของพระองค์ พระเจ้าทรงสร้างพืชและสัตว์ทุกชนิดต่างๆกัน แล้วพระองค์ทรงปั้นมนุษย์คนแรกจากดิน พระองค์ทรงเป่าลมปราณเข้าทางจมูกของเขาและประทานชีวิตแก่เขา มนุษย์คนแรกนี้ถูกเรียกว่าอาดัม แล้วพระเจ้าทรงชักซี่โครงของอาดัมออกมาซี่หนึ่ง และทรงสร้างเป็นผู้หญิงเพื่อให้เป็นภรรยาและเพื่อนของอาดัม ชื่อของเธอคือเอวา พระเจ้าทรงสร้างชายและหญิงขึ้นมาตามลักษณะบางอย่างของพระองค์เอง เพื่อให้พวกเขาสามารถชื่นชมในความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์ได้ พวกเขาอาศัยอยู่อย่างเป็นสุขจำเพาะพระองค์ในสวนอันสวยงามที่พระองค์ทรงจัดเตรียมสำหรับเขาเรียกว่าเอเดน ไม่มีความทุกข์และความตาย พระเจ้าตรัสกับอาดัมเจ้ากินผลไม้จากต้นไม้ทุกต้นในสวนได้ยกเว้นต้นเดียว ถ้าเจ้ากินผลไม้จากต้นนั้นเจ้าจะตาย แต่วันหนึ่งซาตานหัวหน้าของพวกมารได้ทดลองเอวาให้กินผลไม้นั้นเธอเก็บผลไม้นั้นและกินบางส่วนและสามีของเธอก็กินด้วย พวกเขาทำอย่างนี้เพราะพวกเขาเชื่อซาตานมากกว่าพระเจ้าณเวลานั้นเองความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าก็ขาดลงเพราะพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และคนบาปไม่สามารถอยู่จำเพาะพระพักตร์พระองค์ได้ดังนั้นพระเจ้าทรงไล่อาดัมและเอวาออกไปจากสวนเอเดน พวกเขาต้องทนอับอายเช่นนี้เพราะพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ผลก็คืออาดัมและเอวาและเชื้อสายของเขาต้องทุกข์ยากเจ็บปวดและต้องตาย แต่พระเจ้าทรงพระเมตตาเหลือล้น พระองค์ยังทรงรักมนุษย์มาก พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางให้พวกเขากลับมาและอาศัยอยู่ในสามัคคีธรรมกับพระองค์ไว้แล้ว ในพระคัมภีร์พระเจ้าทรงเปิดเผยถึงแผนการของพระองค์ที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดจากโทษที่พวกเขาควรได้รับ ที่จะขจัดบาปและความอับอายของเขาออกไป และเพื่อนำพวกเขากลับมาสู่สามัคคีธรรมกับพระองค์ พระเจ้าทรงสำแดงแผนการนี้บางส่วนกับผู้เผยพระวจนะอับราฮัม อับราฮัมวางใจพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระองค์ พระเจ้าทรงสัญญาที่จะอวยพรท่านและอวยพรคนจากทุกชาติผ่านทางท่าน พระองค์ทรงสัญญาที่จะประทานบุตรหลานมากมายแก่ท่าน ดุจเม็ดทรายบนชายทะเล และดาวในท้องฟ้า อับราฮัมเชื่อพระเจ้า พระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมเพราะความเชื่อนั้น และทรงถือว่าท่านเป็นสหายของพระองค์ วันหนึ่งพระเจ้าทรงทดสอบอับราฮัมว่าท่านจะวางใจพระองค์และเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์หรือไม่ พระองค์ทรงบัญชาให้อับราฮัมเอาบุตรชายของท่านไปถวายเป็นเครื่องบูชา อับราฮัมทราบว่าโดยทางบุตรชายของท่านผู้นี้ที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานบุตรหลานมากมายแก่ท่านแต่ท่านก็วางใจพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ ดังนั้นท่านได้เตรียมที่จะฆ่าบุตรชายของท่านถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า อับราฮัมเงื้อมีดของท่านขึ้น แต่พระเจ้าตรัสว่าอับราฮัมอย่าทำอันตรายเด็กคนนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงเราและพร้อมที่จะเชื่อฟังเรา แล้วอับราฮัม มองเห็นแกะตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเขาของมันติดอยู่ในพุ่มไม้อับราฮัมจึงจับแกะตัวนั้นมาถวายบูชาแด่พระเจ้าแทนบุตรชายของท่าน เมื่อพระเจ้าทรงจัดเตรียมแกะเป็นเครื่องถวายบู